สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญพระแก้วมรกตมณีรัตนะนะครับ สร้างโดยวัดสัมพันธวงศ์นะหรือวัดเกาะครับ หลวงปู่แหวนนะฮะสุจินโนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับปี2516เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ สีทอง งดงามเลย ดูจากองค์พระแก้วนะครับ ลวดลาย ขอบตั้งขึ้นมานะฮะ แล้วก็หูก็จะมีลวดลายอยู่นิดนึง คือดูเรียบก็เรียบนะฮะแต่ดูสวยจากความเรียบนะฮะ ความงดงามในความเรียบของเขาเองครับ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์ ยันต่างๆนะฮะ เราก็จะเขียนว่าพระแก้ว อันนี้ พระแก้วสุจินโนเห็นไหมฮะ ก็เป็นตัวย่อ อันนี้เป็นโค้ดนะฮะ ตีโค้ดไว้ อันนี้ก็จะเป็นขอบ ต่างๆนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นหน้าองค์พระเหมือนเดิม นะครับ ก็ ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ และขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามและรับชมคลิปของช่องพระเครื่องไทยของเรานะฮะ ขอบคุณจากใจจริงๆครับแล้วก็ถ้าเกิดมีข้อเสนออะไรยังไงนะฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับขอบคุณครับ